พี่น้องชาวราศีกุมครับในช่วงเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มีดวงของคำว่าบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานหรือว่าสิ่งที่ท่านปรารถนาและรอคอยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกุมครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีกุม ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพื่อที่ท่านจะได้เลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปปรับใช้เป็นแนวทางของชีวิตนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีกุมคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีกุมคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีกุมก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของคนที่เกิดในราศีกุมในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของหน้าที่การงานนะครับพี่น้องชาวราศีกุมจะมีเส้นทางการงานเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นอัศวิน อัศวินไม้เท้านะครับเรื่องของงานนะครับงานประจำ เติบโตมั่นคงขึ้นนะครับพี่น้องชาวราศีกุมครับมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายมีการเดินทางบ่อยๆขึ้นนะครับเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมท่านจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงงานหรือไม่ก็มีความก้าวหน้าตามบทบาทตามหน้าที่ตามความรู้ความสามารถที่มีนะครับหรือว่าถ้าท่านทำงานส่วนตัว ท่านก็มีโอกาสที่จะได้รับงานใหม่ๆมีข้อตกลงมีสัญญาทั้งเรื่องของการงานใหม่ๆเข้ามามีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาให้ติดต่อให้สร้างสายสัมพันธ์ให้มีการทำสัญญาการค้าขายที่เปิดขึ้นมาในช่วงนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่ สองในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับเป็นสิบไม้เท้านี่คือเติบโตมั่นคงขึ้นนะครับตามบทบาทตามหน้าที่ตามความรู้ความสามารถ พี่น้องชาวราศีกุมภ์มีแนวโน้มที่จะได้รับผิดชอบงานที่สำคัญ ในองค์กรในหน่วยงาน ตามที่ท่านมีความรู้ความสามารถและก็สามารถจัดการบริหารได้คือเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นรุ่งเรืองขึ้นนะครับถ้าท่านทำงานส่วนตัวท่านก็จะมีโอกาสได้รับงานที่มันมีความสำคัญมากขึ้นงานบิ๊กบิ๊กนะงานล็อตใหญ่ๆประมาณค้าขายหรือว่ามีลูกค้าคนสำคัญให้สร้างงานสร้างอาชีพได้ดีขึ้นมามากๆในช่วงนี้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับในเรื่องของการงานนะครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับเป็นห้า ถ้วยด้วยนะครับมีห้าถ้วยเข้ามาเป็นตัวแปร บางอย่างบางส่วนนะครับท่านอาจจะไม่ได้สมบูรณ์พูนสุขหรือว่าเต็มไปด้วยความมั่นคงทุกๆเรื่องนะครับอาจจะมีบางจุดบางอย่างบางประเด็นที่ท่านต้องอาศัยคำว่ารอคอยอดทนนะครับกับสิ่งที่ได้รับเข้ามานะครับท่านอาจจะทุ่มเทเพื่อการงานแบบเต็มร้อยแต่ว่าผลที่ได้รับมาในบางช่วงบางเวลานะครับอาจจะไม่เต็มที่เท่าไหร่นักอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับใจของท่านหนักแน่นมั่นคงขนาดไหนนะครับบางคนก็จะไปเสียใจกับสิ่งที่ยังไม่มานะครับอดทนรอคอยไม่ไหวก็เกิดความทุกข์กังวลได้เช่นเดียวกันนะครับขึ้นอยู่กับใจนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับใจหนักแน่นมั่นคงหน้าที่การงานของท่านก็เปิดกว้างขึ้นมาได้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่สอง คือเรื่องของการเงินนะครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์การเงินจะเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งในส่วนของการเงินนะครับเป็น เด็กถือถ้วยนะครับเป็นบรรยากาศบรรยากาศที่ดีลูกน้องลูกหลานบริวารนะครับจะมีส่วนเติมเต็มเข้ามานะครับแม้ว่าจะยังไม่ได้วัดค่าเป็นเรื่องของตัวเลขการเงินตรงๆแต่ว่าจะมีความหมายทางด้านจิตใจนะครับเชื่อมโยงกับความสุขคุณค่าความหมายชีวิตที่เติมเต็มเข้ามามีบทบาทที่จะส่งให้ วงจรชีวิตของพี่น้องชาวราศีกุมนะครับมีความมั่นคงมีความสมบูรณ์ขึ้นมาจากคนที่เป็น ลูกน้องลูกหลานบริวารไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สองในเรื่องของการเงินนะครับเป็นเจ็ดเหรียญนะครับเจ็ดเหรียญคือการบริหารการเงินยังมีส่วนสำคัญนะครับพี่น้องชาวราศีกุมครับท่านได้รับท่านมีเงินเข้ามาตลอดนะครับมีการเงินที่ดีขึ้นมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินแต่อย่างไรก็ตามนะครับการบริหารการเงินยังมีส่วนสำคัญ ไม่ว่าจะจัดการอย่างไรลงทุนอย่างไรใช้จ่ายอย่างไรนะครับล้วนแต่มีความสำคัญไม่น้อยนะครับเพราะว่าท่านอาจจะมีรายจ่ายเข้ามาแบบไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีกุมที่มีโอกาสเข้ามาฟังคลิปนี้นะครับเงินมีนะครับเงินมีรายได้ดีแต่ว่าก็ต้องบริหารด้วยความรอบคอบนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินนะครับเป็นสี่เหรียญนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับการจัดการบริหารการเงินการวางแผนที่ดีลงทุนอย่างไรใช้จ่ายอย่างไรเก็บออมอย่างไรเป็นส่วนสำคัญนะครับแล้วท่านจะรวยได้นะครับด้วยความรู้สึกคุณค่าของเงินนะครับมูลค่าต่างๆคุณค่าก็จะมีบทบาทเข้ามานะครับทำให้สถานะการเงินของชาวราศีกุมเกิดความมั่นคงต่อไปนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดู เรื่องที่สามคือเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาวราศีกุมเส้นทางความรักจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น เจ็ดถ้วยนะครับเส้นทางความรักยังมีความคิด ยังมีความกังวลยังมีความเพ้อฝันยังมีวิมานในอากาศนะครับอันนี้หลายๆคนก็อาจจะรอคอยสร้างวิมานในอากาศที่สวยๆไว้นะครับสำหรับการรอคอยความรักนะครับบางคนก็ตกไปอยู่ในภวังค์ของความคิดจนเกินไปด้วยนะครับขึ้นอยู่กับใจของเราเหมือนกันแหละนะครับการรอคอยความรักมีความหวังมีความสุขที่ได้รอคอยคนรักของเราก็จริงแต่ว่าบางคนก็อาจจะทุ่มเทเพื่ออะไรบางอย่างแล้วก็คิดมากจนเกินไปก็คงจะไม่ใช่ผลที่ดีเท่าไหร่นักนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสามดาบเรื่องของความไม่พอใจ มีเหมือนกันนะครับ ความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทอาจจะเข้ามาแบบง่ายๆเกิดขึ้นได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีกุมนะครับใจเย็นๆในประเด็นของความรักนะครับจะคิดจะทำอย่างไรก็ขอให้รอบคอบไว้ก่อนนะครับเพราะว่าอารมณ์มันอาจจะอ่อนไหวแปรปรวนรวดเร็วพอสมควรนะครับขัดแย้งทะเลาะกันไม่เข้าใจซึ่งกันและกันได้ง่ายนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเก้าเหรียญนะครับอันนี้คือความมั่นคงในเรื่องของการเงิน ที่ยังมีความสมบูรณ์ที่ยังดีนะครับเก้าเหรียญคือความมั่นคงคือการเงินรายได้ที่เข้ามาในช่วงนี้และเป็น บทบาทของสุภาพสตรี ชาวราศีกุมโดยเฉพาะด้วยนะครับท่านโดดเด่นมั่นคงเชื่อมั่นในตัวเองสร้างอาชีพสร้างการงานได้และก็มีความพอใจในบทบาทที่ตัวเองเป็นอยู่นะครับบางคนนะครับใช้คำว่าบางคนสมัครใจพอใจที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวคือยังไม่ให้ค่ากับคำว่าความรักเท่าไหร่นักในช่วงนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าความรักไม่มีนะครับคือบางคนพอใจที่จะใช้ชีวิตอยู่แบบนี้มีความสุขกับตัวเองได้มีงานมีอาชีพการงานของตัวเองมีความสุขได้ไม่เป็นไรนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สี่ คือเรื่องของอุปสรรคการแก้ไขหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตสำหรับพี่น้องชาวราศีกุมนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นพระสังฆราชนะครับพระสังฆราชคือบทบาทที่ดี มากๆนะครับในทิศทางที่เป็นประโยชน์เป็นคุณเป็นแนวทางชีวิตเป็นทางเลือกทางเดินที่สำคัญสำหรับชาวราศีกุมนะครับบทบาทที่หนึ่งคือว่าท่านจะได้รับคำแนะนำสั่งสอนอบรมแนวทางทิศทางชีวิตที่ดีขึ้นเวลาที่ท่านเจออุปสรรคเกิดปัญหาท่านจะพบทางออกท่านจะเจอผู้ใหญ่ที่ให้ความช่วยเหลือให้ข้อแนะนำแนวทางชีวิตที่ดีไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับหรือไม่ก็จะเป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้านายเป็นผู้บริหารรวมทั้งการเรียนรู้การยกระดับตัวเองเพื่อพัฒนาจิตใจของท่านให้ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงก็จะมีส่วนช่วยให้พี่น้องชาวราศีกุมนั้น เห็นทางที่ดีขึ้นแก้ไขปัญหาได้แล้วก็ก้าวพ้นจากปัญหาได้จะมีความมั่นคงขึ้นมาในเรื่องของการงานรวมทั้งวิถีชีวิตด้านอื่นๆด้วยนะครับบางทีก็จะมีเรื่องของบุญกุศลเติมเต็มเข้ามาในช่วงนี้ทำให้ท่านได้รับความสำเร็จได้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สองในทิศทางแนวทางของการแก้ไขเป็นสองถ้วยนะครับพี่น้องชาวราศีกุมครับสองถ้วยคือบทบาทของความเข้าใจที่มีต่อกัน เริ่มต้นจากการงานนะครับท่านสามารถที่จะเจรจาตกลงการงานด้วยความเข้าใจกันสองฝ่ายคู่ค้าลูกค้าของท่านจะเข้าใจที่ดีต่อกันแล้วก็จะสร้างงานสร้างอาชีพร่วมกันตกลงทำสัญญาได้ดีขึ้นประเด็นของความรักก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมาเข้าใจกันได้นะครับสำหรับคนที่รอคอยความรักแม้ว่าท่านอาจจะหงุดหงิดรำคาญใจรอคอยใช้เวลาพอสมควร แต่แนวโน้มทิศทางของความที่ ความรักจะกลับมาเข้าใจกันได้ก็เริ่มมีความหมายเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามในทิศทางแนวทางของชีวิตนะครับเป็นอัศวิน เหรียญนะครับอัศวินเหรียญคือ การเงินนะครับการเงินที่ท่านรอคอยอาจจะมีเงินสักก้อนหนึ่งที่พี่น้องชาวราศีกุมมุ่งหวังปรารถนาได้รอคอยอยู่นะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รับเงินในส่วนนั้นนะครับก้อนนั้นจำนวนนั้นน่าพอใจนะครับการรอคอยของท่านมีโอกาสที่จะสมหวังนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการประกอบคำพยากรณ์เป็นการสรุปคำพยากรณ์ด้วยสำหรับชาวราศีกุมนะครับเป็นอะไรมาดูกันครับเป็นสิบถ้วยนะครับพี่น้องชาวราศีกุมครับความสมหวัง เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับท่านจะได้พบกับความสมหวังความสำเร็จความมั่นคงที่มีเข้ามาในช่วงเดือนมีนาคมนะครับการงานเติบโตมั่นคงขึ้นมีความสำเร็จเป็นรูปธรรมไม่ว่างานส่วนตัวงานประจำอาชีพอิสระงานฟรีแลนซ์การค้าขายจะประสบความสำเร็จผลรายรับได้ได้ดีมากๆขึ้นมามีการเงินหมุนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยตลอดนะครับและที่สำคัญคือยังมีความรักที่มีโอกาสที่จะเข้าใจมีความรักเข้ามาด้วยนะครับและก็ตามมาด้วยคำว่างานฉลองงานเลี้ยงงานแสดงความชื่นชมยินดีในความสำเร็จของพี่น้องชาวราศีกุมด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีกุมในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เส้นทางของการงานท่านมีโอกาสที่จะเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงอาชีพประจำงานประจำก็มีโอกาสที่จะได้รับตำแหน่งเปลี่ยนแปลงที่ทำงานเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือไม่ก็ย้ายเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับคนที่ทำงานส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะได้รับงานสำคัญสำคัญมีลูกค้ามีการเจรจามีการตกลงใหม่ๆคืองานมีโอกาสของคำว่ารุ่งเรืองเติบโตและมั่นคงขึ้นต่อไปไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวงานประจำหรือว่าอาชีพอิสระนะครับเส้นทางของการเงินมีรายได้มีรายรับหมุนเข้ามาตลอดนะครับเพียงแต่ว่าท่านต้องจัดการบริหารดูแลด้วยความรอบคอบเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นเพื่อประโยชน์ของตัวท่านนะครับส่วนความรักนะครับท่านอาจจะยังมีปัญหาบ้างบางคนหงุดหงิดรำคาญใจกับการรอคอยคิดมากเพ้อฝันกับบางเรื่องบางอย่างนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอนาคตของความรักทิศทางของความรักยังมีความสดใสรอคอยอยู่ข้างหน้านะครับเพียงแต่ว่าสุภาพสตรีชาวราศีกุมบางคนนะครับบางท่านอาจจะพอใจใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองทำงานสร้างอาชีพมีรายได้มีความเชื่อมั่นในตัวเองก็ไม่เป็นไรนะครับนั่นเป็นทิศทางที่ท่านยังสามารถเลือกได้นะครับส่วนทิศทางแนวทางอนาคตนะครับท่านจะพบผู้ใหญ่ พบคนที่ให้ความรู้พบแนวทางชีวิตที่ดีขึ้นเวลาที่ท่านเจอปัญหาเจออุปสรรคท่านจะพบทางออกทางเดินที่เกิดความมั่นคงต่อไปเปลี่ยนแปลงชีวิตได้แล้วก็จะผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับรวมทั้งบุญกุศลการเรียนรู้การที่เข้าอบรมเพื่อพัฒนาตัวเองก็จะมีส่วนสำคัญให้ท่านได้ผ่านพ้นปัญหาทั้งหลายและก็เดินหน้าต่อไปเกิดความมั่นคงในอนาคตด้วยนะครับความรักค่อนข้างที่จะหันกลับมาดีขึ้นการเงินดีเยี่ยมคนที่รอคอยเงินอยู่จะส่งมานะครับจะมีงานเลี้ยงงานแสดงความชื่นชมมีพิธีการอะไรต่างๆที่ส่งผลถึงความสำเร็จความมั่นคงในชีวิตของพี่น้องที่เกิดในราศีกุมนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในราศีกุมในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาครบทั้งเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขนะครับ เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับเอาละครับวันนี้หมอฮักขอลาไปก่อนขอให้พี่น้องชาวราศีกุมทุกคนนะครับจงได้รับแต่ความสำเร็จพบกับความสุขความรุ่งเรืองความสมหวังมั่นคงการงานการเงินความรักและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ